ดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้เด้อจ้า เฮาก็สิมาสาธิตวิธีการเฮ็ดซุปเห็ดเฟียงจ้า เห็ดเฟียงบานแล้วเด้อจ้า หมู่นี้ เฮาก็สิเอามาล้างก่อน จั่งสิไปซุปได้เด้อจ้า เอาพี่น้องมาเบิ่งการล้างเห็ดเฟียงเด้อ เฮาก็สิใส่เกลือลงไปจักหน่อยเด้อจ้า ในน้ำนี่ ให้มันล้างออกดี ขี้ดินหลาย เห็ดเฟียงนี่เพิ่นปลูกอยู่อันนั้นเด้อจ้ะ ปลูกอยู่อันไฮ่นา ขาวสะอาดดี ใส่เกลือลงไป คราวเดียวเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ สะอาดดีแล้ว ใส่ในนี้เลย พี่น้องเฮ็ดได้อิหยังกินเนาะจ้ามื้อนี้ มาแชร์กันเบิ่งแหน่เด้อจ้า มีเคล็ดลับอิหยังในการล้างเห็ดให้มันสะอาดเด้อจ้า บ่มีขี้ดินขี้ฝุ่น พากันได้อิหยังกินเนาะเช้านี้ มักกินซุปเห็ดคือทางนี้บ่เนาะ หรือมีเมนูใดน่าสนใจคอมเมนต์กันมาเบิ่งแหน่เด้อจ้า มาแชร์กันหลายๆ จั่งสิได้พากันได้หลายเมนูเด้อจ้ะ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็กินบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ทางอีสานเฮานี่ก็ซุปเห็ดอยู่ หาลางคนก็ใส่หยังบ่คือกัน มันก็สิได้รสชาติแตกต่างกันไป เป็นประสบการณ์ใหม่เด้อพี่น้อง เป็นเมนูใหม่ๆ สิได้แซ่บๆ นำกันจ้า ได้แล้วจ้าพี่น้อง เห็ดล้างเรียบร้อยแล้วพุ้นน่ะ อสม. เริ่มออกวิ่งอีกแล้ว <laughs> วิ่งแต่มื้อเช้าพุ้น <laughs> มาบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดซุปเห็ดเด้อจ้า แม่ลาวสิสาธิตให้เบิ่ง ป๊า คือหอมแท้
ปลาธรรมชาตินะ มันปลาเลี้ยง
เฮ็ดหยังกินจ้ามื้อนี้
อันนี้ปิ้งปลากับซุปเห็ดเฟียง
ผู้ใดสิมาซุปให้เบิ่งมื้อนี้
ผู้ยืนอยู่นี่ล่ะสิซุปให้เบิ่ง
<laughs>
แม่ครัวเนาะ
ปลามาเด้อพี่น้อง เพี้ย ย่างปลาค่อหอมๆ
ไปแล่นออกมาทำอาหารตัว
เบ้ย มื้อนี้มายามมื้อเช้าก็มาแล่นแล้วมาทำอาหารพุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ปาด ปลาย่างหอมๆ จ้า
มีบทบาทหน้าที่หลายเนาะ มื้อนี้ทำตัว มื้อนี้หน้าที่เป็น CG เด้อ มื้อนี้บ่แม่นเป็น อสม. เด้อ CG นะวันนี้นะ
CG ย่อมาจากอะไร
อาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุ
ภาษาอังกฤษไหม
Caregiver
หอมๆ จ้า ปลาย่างหอมๆ มาแล้วจ้า พุ้นน่ะ ปลาค่อ ปลาค่อสาสางบ่นี่แม่
แม่น
เบ้ย สาสางมาเด้อนี่พี่น้อง มาเด้อจ้า ย่างถ่านหอมๆ อุ้ย อยากให้ได้กินนำกันเด้อนี่ <laughs> คุณแม่ วับ วับ หอมจ้า
โอ้โห
Snakehead fish จ้า มาเด้อจ้า หอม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  พุ้นน่ะ เฮ้ย แซ่บแซ่บ อยากอยาก ทาเกลือจักหน่อย
ปลาหัวงูตัวนี้
<laughs> ปลาหัวงู
เออ ภาษา
ปลาหัวงู
แปลว่าปลาหัวงู
ปลาหัวงูกับเฒ่าหัวงูอันเดียวกันไหม
เฒ่าหัวงูตัวสิถืกค้อน
<laughs> เฒ่าหัวงูมีแต่สิถืกค้อนพะนะพี่น้อง <laughs> มาจ้า มาเด้อ มาเด้อ พุ้นน่ะ ไฟแตกบึ้มๆ อยู่ หอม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  อ้า หอมอีหลีเด้อนี่ หากินออกยูทูบได้อีหลีเนาะ หอมคัก อยากเลย แซ่บ พากันได้อิหยังกินเนาะเช้านี้พี่น้อง
ว่าพ่อใหญ่ แม่ใหญ่ ยายบ้านโขเด้อ ฝากเงินไปให้บักน้อยๆ แล้วนะ บักปั้นได้ถามไป มันง่ายง่ายแต่บักปั้นนะ ยามจับกินจั่งกินง่าย
มาเลยจ้าพี่น้อง กำลังจี่แล้ว จี่เห็ด จี่บักพริก ถ้าไปซุปเห็ด ล้างแล้วเราก็มาจี่หอมๆ อ้า คราวเดียวคือหอมแล้ว จี่เห็ดเฟียง เห็ดเฟียงก็บานแล้ว บ่จี่ได้บ่แม่ เอาไปเฮ็ด ไปต้มหรือไปเฮ็ดอิหยังได้บ่
ได้ ได้หมดล่ะ แต่ว่ามันหังบ่หอม อันนี้เฮาล้างมาแล้ว เฮามาปิ้งมันก็หอมเนาะ
โอ้
แต่ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ใส่บักเขือจักหน่อย จั่งเป็นอีหลี แต่ว่านี่บ่มักใส่บักเขือ
ติ ใส่แนวอื่นได้บ่ ใส่ปลาใส่หยัง
ใส่ได้
คือจั่งป่นเฮานี่แหม
เออ แล้วเจ้าก็ตำเนี่ยปลาซะ จั่งเอาอันนี้ เฮาก็ต้องไปซอยซะก่อนเด้
แต่ว่าอันนี้จี่เอา ปิ้งเอา จั่งหอม หอมหอม ได้แววแซ่บแล้ว จี่เตาถ่านเด้อพี่น้อง ถ่านอ่อนๆ บักพริกแดงๆ ป๊าด คือเป็นตาแซ่บ
สูตรเลียมือเนาะ
เบ้ย สูตรเลียมือพะนะพี่น้อง ที่เป็นตาแซ่บคักแซ่บแน่ ถามมาเบิ่งเด้อจ้าว่าสิเฮ็ดจั่งใด
เพราะว่าลืมพริกอันนี้
ป๊าด นี่ล่ะมันพอดี สีสิ เอามาปิดรัดกันแหง เห็นหูไหม
เหี่ยวตัวเนาะ ปิ้งไหม หอมดีตัว บัดนี้ก็ไปสับ สับแล้วก็ตำซุป
จ้าพี่น้อง พากันไปเก็บผักกระโดนจ้ามื้อนี้ สิไปกินกับซุปเห็ดบัดนี้ กำลังจี่ซุปเห็ดถ่าไว้อยู่เฮือน เฮาก็ย่างไปนำคันแท ไปหาเก็บผักกระโดน
บ่มีตัวนี้ก็เป็นหน่วยอยู่
บ่มีแล้ง
อาจจะเป็นแค่ที่ได้มันเป็นหน่วยบ่ใหญ่
พุ้นน่ะ ควายก็ยืนเล็มหญ้าอยู่พุ้นจ้ะ ย่างไปเก็บผักกระโดน ผักกระโดนมีเพลงร้องบ่ผักกระโดนไหม
ผักกระโดนและผักอีฮี
เออ เพลงว่าอิหยังเกาะ
ของแซ่บอีสานตัว
เขาร้องว่าจั่งใด ร้องให้ฟังกันหน่อยแม่
เสียบไม่ใช่เสียบพอดมาจะว่าลองยังเหลือลืมข้าวล่ะ
ผักกระโดนและผักอีฮีนแม่นเนาะ จำได้แต่ท่อนนี้ล่ะพี่น้อง ชื่อเพลงว่าอิหยังเกาะ <laughs> ห่าร้อง ห่าจำอั่นเนื้อได้สิร้องให้ฟังอยู่ แต่ว่าสิฟังได้บ่อีกเรื่องหนึ่ง <laughs>
เสียบพอดไปอยู่บุญไม่เสียบพอด แต่ว่าลองยังแต่ว่านั่นได้อยู่
ล่ามควายจ้า พู้น พากันเล็มหญ้าอยู่พู้น ไปแล้ว เดินไปเก็บผักกระโดนจ้า ผักกระโดนภาษาไทยเอิ้นว่าอิหยังแม่
ก็ดูอย่างนี้
ก็เอิ้นผักกระโดนคือกัน
ผักนะผักกระโดนและผักอีหิน
<laughs>
ธรรมชาติแห่งบ้านนา
เออ ร้องกัน <laughs>
ฝนตกมามีของกิน
เออ คือร้องได้แล้ว
เอาก็ลืมก็คือไปน้ำเนาะ
<laughs> เอาลองประกอบการเก็บผักอีกระโดน
ไป ได้เท่านี้ละ
<laughs> มีแต่ยอดงามๆพี่น้อง โอ้ยหมาก็มากัดแขน อยู่ดีลูกอยู่ดี มันหยอก เอาพุ่นน่ะ ลกสาวเอาสาวเอา ผักกระโดนยอดงาม
ผักปลอดสารเนาะ แต่ว่า
แต่ว่าผักกระโดนนี่ก็ งามยามแล้งคือกันเนาะ
มันก็ยังสี่แหละเนาะ
ธรรมชาติเนาะ หาสร้างสรรค์ขึ้นมา อันใดสิเกิดหน้าแล้ง อันใดสิเกิดหน้าฝนเนาะ พู้นน่ะ ได้กำใหญ่หนึ่งแล้ว
มันนี่แหละผักหยัง
ไปไสแม่ คือใส่เสื้องามแท้มื้อนี้
ว่านี่ก็เสีย
เว้ย เลาตัดผมทรงใหม่เด้อจ้ะ ทรงหยังบอกกันน่ะ <laughs>
ส่งยาลิซ่าแบล็คพิง
เพิ่นว่าเพิ่นตัดทรงลิซ่าแบล็คพิงค์มาแล้วพี่น้อง
ยาลิซ่าเนาะว่ามันลิซ่าเลย
<laughs>
ยาลิซ่า
เลยกลายเป็นย่าลิซ่าแทน
พวกหนาสิดอกเด้อ
อู้อู้ปลาตกหลุมตกหลุมพี่น้องเอ้ย <laughs> ย่างตกหลุมกันแท้
พูดไปเก็บมาแล้วที่นกคุณ
ไปแม่
ผักใส่
สิไปเก็บหยังต่อแม่
เก็บผักใส่
เก็บผักใส่พี่น้องมาเด้อไปกินกับซุปเห็ดเฟียง ซุปเห็ดเฟียงหอมๆ แซ่บๆใส่ปลาแดกลงไป จ้ำข้าวเหนียวบัดนี้คำใหญ่ๆส่วนขึ้นว่าซั่น <laughs> เฮ้ยแซ่บเนาะ
เสียงฟ้าบักเดียพุ่นน่ะแต่แค่ว่าอันนกก็เว้าห้องเว้าอยู่ พุ่นบักเดีย
บักเดียกินได้บ่
กินได้นี่บักเดียกินได้ด้วยนี่
ติ
เออ
มะเดื่อ
แต่กี้เป็นเด็กน้อยมาเลี้ยงกล้วยมาอย่างนี้นี่ล่ะ
ปะทุคือมาตรฐาน
เนี่ยเป็นเด็กน้อยมาเลี้ยงกล้วยต้นแม่มันอยู่นี่ เอามากินกระบองปลาแดก
อ๋อมีต้นแม่ต้นลูก
เออนี่ต้นแม่มันเป็นเอาออกแล้ว
ปะทุมาตรฐานพี่น้องไปไปบ่เคยเห็นจักเที่ยบักเดีย
เอามากินกระบองปลาแดกบ่มีแนวกินเนาะแต่
มันเป็นรสชาติจั่งใดแม่
ฝาดฝาดเออฝาดฝาด เอามากินกระบองปลาแดกสมัยเป็นเด็กน้อยบ่มีแนวกินเนาะ
แต่กี้เคยกินแต่อั่นไปนอนหม้องอื่นแหมเขาเอิ้นเคียอิหยังเคียส้มป่อยรึอิหยัง
เที่ยสมลม
นั่นล่ะแซ่บแซ่บส้มส้มแหมพี่น้องเดี๋ยวนี้มันมีบ่
โอ้เที่ยโกยเที่ยโกยน่ะ
เออเดี๋ยวนี้มีบ่
บ่
เนาะ
เนี่ยบักเดียงามเนาะ
บักเดียบ้านเราแหม
เอ้มาละขี้นก ผักใส่ ผักใส่มีหมากบ่วะ
เก็บผักใส่จ้า
นี่เดี๋ยวหมากน้อยๆ
เด้คือบ่เห็นหมาก
นี่เอ้ยบ่เห็นดอกเดี๋ยวไฟปีนขึ้นมาซะ
ปะ
นี่เด้หมากเนี่ย นั่น
มะระขี้นก
ผักใส่
ผักใส่บ้านเราล่ะจ้ะ เอาไปเร็วแท้คุณหญิงไม่เห็นอะไรเลยมันทันได้โฟกัส ปะล่ะ เก็บไปกินกับหยังแม่
กับซุปเห็ด
เก็บไปกินกับซุปเห็ด ป้าหลายเนาะแต่กี้อั่นทางดกเนาะผักใส่เนาะ
บ่ลวกก็กินได้เด้ผักสดเนาะบ่ได้ฉีดหวานฉีดยาอิหยัง
เกิดอยู่หั่นนี่ พุ่นน่ะพี่น้อง ขึ้นไปนำเคียไม้นำ กองไม้ไป เต็มอยู่พุ่น
มันต้าน ได้หลายโรคหลายอย่างตัว
ต้านอิหยังผักใส่แม่แก้โรคอิหยัง
ความดันก็ได้เด้
ความดันโลหิต
เออแล้วก็ให้
ต่ำหรือสูง
ความดันโลหิตสูงแล้วอย่างหนึ่ง
ความดันโลหิตสูง
ก็ให้เฮาแบบว่าเป็นกินนั่นผักไส้นี่เป็นเจริญอาหารน่ะแหม
โอ้
เฮ็ดให้เฮากินข้าวแซ่บ
กินผักใส่ช่วยให้เจริญอาหารกินข้าวแซ่บ ป้าเป็นตากินอยู่ตัวนี่ เอาไปใส่แกงน่ะแหมแซ่บแซ่บเดะ
เฮ็ดอ่อมปลาไหลเนาะ
ใส่อ่อมแม่นอยู่ใส่อ่อมปลาอ่อมปลาไหล
บ่มีปลาดุก
พ่อเลาบ่ไปหาปลาไหลติหะ
บ่มีปลาดุกอ่อมบ่
อ่อมใส่ปลาดุกก็แซ่บขมขมอ่อมล่อมจักหน่อยแหมพี่น้อง โอ้ยเว้าฮอดแต่แนวกิน บ่พีก็อยู่บ่ได้ล่ะ <laughs>
เดี๋ยวนั่งก็ได้อีก
คนเก็บก็พีคนถ่ายก็พี
ที่เนี่ยเขาจึงว่าผู้เฮียนเลี้ยงดี
<laughs> โอ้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 เอาตกปลาตกไหลไปทั่วแล้วมัน ถ่ายทอดสดการเก็บหมากผักไส้
เออพูดพูดพูดหมากมัน
พี่น้องอยู่เทิงยอดดอย
หมากหลายตัวเนี่ย
ปาดโธ่คือมาตรฐานขึ้นไปปีนเอาเลย <laughs> หน่วยเหลืองๆสุกๆกินได้บ่
มันกันนั่นเนาะเฒ่าเนาะ
<laughs> มันเฒ่า มันเฒ่าเขาบ่กิน เขาไปเฮ็ดยาบ่หน่วยเหลืองๆสุกๆเด้หน่วยหนึ่งอยู่หลอดเหลืองๆแหมแม่ เขียวๆเก็บบ่แม่
เดี๋ยวไผค่ะอยู่ข้างขึ้น ที่เสเดี๋ยวบ้านเพียงสุดคือเห็น
เอ้ย ไปย่างไกลไป <laughs> กลับมาไม่เห็นนะ
ไปเฮ็ด ยาอิหยังเขาก็สิเฮ็ดได้อยู่น่ะเม็ดมัน
เนาะเป็นแต่ไปเฮ็ดอยู่เด้เป็นสีเป็นแต่เอา
ดามา
พุ่นน่ะพี่น้องเคี่ยนผักใส่หมดเด้นี่ขึ้นนำกองไม้กองไหล
มีทั้งมีทั้งผักไฟมีทั้งผักตะมิน
ปลอดสารพิษจ้า
ผักตะมินก็มีผักไฟก็มี
หาเก็บนำบ้านนำทุ่งเรานี่ล่ะจ้ะ
ตะมินฝรั่งก็มี มีหอดตะมินไทยตะมินฝรั่ง ป้าลองหมากสุกเลยแดงแค่ว่าอยู่
ไปบัดนี้พี่น้อง ย่างเมีย เถียงนาเรา
ป้าลองใบยานั่ง
ได้ผักใส่แล้ว
ใบยานั่งมาถึงห้ามดู
ใบยานางพุ่นน่ะพี่น้องมาเกิดอยู่ในป่าพุ่น ถ้ามาเก็บเอามันได้แกงหน่อไม้ อู้น เดินตามหลังกันไป ชีวิตฉันมีแต่หมาเดินตามอันนี้หมาเดินนำมาเร็วๆนอลู อ้าวจังไดสิไปได้น้อบัดนี้พี่น้อง คือขวมน้ำบักจับ อ้าวแม่จะไปยังไงนี่นัวลูก รอดเอาเหมือนหนูได้ไหมนี่ เอาพี่น้องไปรอดน้ำบักจับเจ้าบ่ากันนะจ๊ะ <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ อาอย่าเพิ่งเดินมา ให้แม่ออกก่อน โอ้ <laughs> โอ้ยอย่ามาเรียกแม่ ยังโอ้ยอาดาม โอ้ยโนรู้อย่าเพิ่งมา โอ้ยหมาลุกละโอ้ย ลุกขึ้นก่อน <laughs> ให้แม่ออกก่อนนะ โอ้ยมิตรมูอ่อนอัวเอายางคุณอ่ะยายเดินกลับบ้านแล้ว เดิน อามาแม่อา ไปจ้า ไปซุบเห็ดจ้า จ้า เอาขึ้นมาแล้วจ้า เห็ด หอมหวนหวนพุ้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ ควันหวนหวนอยู่พุ้น อ๋อ อยากแล้วจ้า อยากแล้ว
เอาเขียงมาแม่ จะมีดมาซอย
พุ้นน่ะพ่อ เกิบอยู่หม่องหั้น เลาะข้างรถน่ะ
ลองไปเอาเขียงมา จะมีด
นั่นไงเขียงน่ะ
ตัวต้มน้ำตัวแบบนี้ ต้มน้ำปลาแดก
ทำว่าโอ้โห บ่หลุดให้เลยว่ะ
โอ้ย
เปล่าจ้า ลูดลูดเลย ลงหม้อเลยจ้า โอ้ ลงหม้อพะนะ ลงครก
โอ้ นั่นที่ใส่สาก
ตำบักพริกเด้อพี่น้อง ทางนี้ให้มันแจ้งๆ
เดี๋ยวเอาละ
เอาต้มน้ำปลาแดกนำเด้อพี่น้อง ถ้าใส่อันอิหยังก็ ซุปเห็ด หวนหวนหวนมาแล้วจ้า ปลาแดกปลาค่อเด้อนี่แม่นบ่แม่ เอา ถ้าเบิ่ง <laughs> คือหลายอันแท้ลูกพี่
นี่บักพริก
ตำบักพริกก่อน จี่แล้วก็มาตำ เห็ดรออยู่เด้อพี่น้อง เห็ด
เอาปลาใส่จักหน่อยกัน
เอาปลาใส่นำปะนะพี่น้อง
อิหยัง
เกี่ยวเอาไปล้างถ้วยแล้ว ทำเกี๊ยวใหม่
เอาปลาใส่จักหน่อย ตำใส่
ปลาใส่จักหน่อย ตำใส่บักพริกพอนะพี่น้อง ปลาย่างไว้ว่าหั่นน่ะจ้ะ จ้ะ เสียงหยำใส่คืองัวหยำ บ่กินแจ่วเลยติโดน คือมาตรฐาน
เป็นตาแซ่บ บัดนี้มาซอยอันนี้ใส่ ซอยเห็ดใส่ ซอยเห็ดไปหาติดแต่ผักแล้วจะมาเห็ดแห้ง
ไปเก็บผักไว้จนมาเห็ดแห้ง <laughs> น้ำไหลออกหมดแล้ว แห้งคอลอ จวดลงไปเลยจ้า
ได้อีกหีบหนึ่ง
นี่บ่แกงฮะ
อะไรเดี๋ยวจังแกง
เข้ากัน
สิหาได้มาแกงใส่อยู่
หั่นหั่นหั่น
มา อ๋อ มากินหนาวเลย
ว่ากินหญ้าเลยมันขึ้นลวดมือ
เรียนไปบ่
บ่เลี้ยว
อ๋อ ผูกมันเหนียว
เอาผูกซะเนาะมันสิหนีเนาะ
เหนียวเรื่อง มันอยู่
ตำบัดนี้พี่น้อง บักพริกกับเห็ดกับปลาตำใส่กัน ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อ
เดี๋ยว
เอาส่วนมาจากกันเนี่ย
เอาช้อนคือเอามาให้แล้ว
ใส่บ่เห็น
โอ้ เพิ่นเอาไปตักปลาแดก
เดี๋ยวก็ปรุงรสต้มน้ำปลาแดกอยู่เป็นจังได๋ต้มน้ำปลาแดกมันก็ น้ำปลาแดกสุกแล้ว
พี่น้อง ตำแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อู้ แบบไก่เลยเฮา แต่แซ่บ
น้ำปลาแดกสุกแล้วมั้งจะน้ำปลาแดกใส่
น้ำปลาแดกใส่บัดนี้พี่น้อง ต้มน้ำปลาแดก จึง หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน
เบิ่งกันเด้อ
แล้วจึงซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง จึงปรุงใหม่
ใส่ผงนัวขึ้น สั่นจะบักอ่ะ
<laughs> เขย่าก่อนกินเด้อพี่น้อง ผงนัว อูมามินี่ <laughs> รสนัว นัวหนึ่งนอนแล้ว <laughs> ตำผสมคลุกเข้ากัน
กินกัน
เอาซิมเบิ่งแซ่บบ่
อร่อยอร่อย
เอ้ย
รสฝีมือแม่เนาะ
<laughs>
คันแม่ไปเฮ็ดมันสิได้กินบ่ลูก
เอาคือตืม
นิดหน่อย
โอ้ยนิดหน่อยเพิ่นนะ
โอ้แซ่บอีหลีว่ะ
เห็ดมันบ่มักเค็มเด้
หอมหอมบ่หอมอีหลีมันเป็นไส้น้ำเนาะมันบ่ได้เป็นน้ำปลาแดกล้วนๆเนาะมันเป็นไส้น้ำ เอาถ้วยมาใส่บัดเอา
เอาบ่ใส่บักหอมใส่หยัง
สิใส่ที่หลังคนๆเอาใส่เลย
บ่
เด้อนี่เครื่องปรุง นี่ หอมใส่หอม
คือบ่มาทางพี่
มันเพิ่มความหอมจะฝ่าเอาเนี่ยใส่ที่หลัง
หมายถึงมาทางพี่ บังคก
หอม หอมใส่ คนใส่บัดเนี่ยจังผักสะระแหน่จังห้อยที่หลัง มันสิซ้ำ เครื่องเทศนี่มันจะมีประโยชน์เด้อนี่ หอมหัวแดงนี่ก็แก้หวัดได้เด้อนี่ แก้หวัดแก้ผมหงอกได้หอมหัวแดง
แก่ผมงอกก็ได้
แม่น
กินแล้วเศร้าเฒ่าเลยติ
บ่หมายถึงว่าเฮาทุบๆแล้วเอาไปหมักผมแหมผู้เฒ่าแหม
<laughs> โอ้ไปมักเอา
เออแล้วมันก็ดกดีเด้ล่ะ
เกินเวลา มาแล้วจ้า
ขวดโคกขวดโคกขวดโคก
ซุปเห็ดเฟียง
นี่ มันเขาเอิ้นว่าผักชีโรยหน้านี่ผักสะระแหน่โรยหน้า อันนี้ ไป
ไปผู้ใดสิกินบัดนี้
ผักสะระแหน่โรยหน้า
มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า
ว่าพวกบุ้งไม่หลัง
ซุปเห็ดเฟียง มาจ้ากินข้าวนำกันจ้าพุ่นอ่ะผักกระโดน ผักอันใส่ ปิ้งปลา แล้วก็ซุปเห็ด
เอ้ยจังว่า
เอาเอิ้นเพิ่นกินข้าวได้ไหม
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆเพีย มื้ออื่นสิเฮ็ดเมนูสู่บักมี่
ปาดโธ่มีบักมี่บ่
มีพูนบักมี่ปื๊ด
เบ้ยอยู่บ้านก็บ่อึดเด้บักมี่ต้นนั้นเป็นหน่วยดกว่ะอยู่บ้านแหม ไว้จ้ากินข้าวจ้าแซ่บบ่พ่อ ฝีมือ
มันอยู่ที่นี่
<laughs> ที่มึงกันนะเป็นเด้ <laughs> เพิ่นว่าแซ่บคักแซ่บแน่พะนะ
แซ่บสูตรเลียมือเด้อ
สูตรเลียมือ
ครับผม
เบ้ยการันตีเด้พ่อ เยี่ยมเลยไหมกดไลค์กดแชร์ สูตรเลียมือ
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินเนาะ ปฏิเสธ
เอา
ครับเว้ยเดี๋ยว
ผักปลอดสารพิษพี่น้องอันนั้นก็ผักบุ้งไปเก็บมาแตะห้วย
เบี้ยมาพักได้ เนี่ย ยังคำละหน่วยเนี่ย
ปาดโถ
แซ่บ
กินให้เบิ่งแหน่คำละหน่วย
เลยกินเบิ่ง
เอาบัดนี้ โชว์กินหมากผักใส่เด้อจ้ะ
ปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเด้อ กินแก้โรคแก้ไข้ไปพร้อม เนี่ยผักสะระแหน่ก็มี
อ่ำ <laughs> พุ่นน่ะ เบ้ย
แซ่บ
ขมบ่แม่
มันเนาะ
เบ้ย
มันในมัน
<laughs> แซ่บๆจ้า มาเด้อผู้ใดสิกินข้าว ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาเบิ่งวิดีโอนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะจ้า Subscribe.